สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ วันนี้แม่เวียงสิเฮ็ดกบยัดไส้ <laughs> เฮ็ดยัดอั่วกบ ปังปอนเพิ่นอยากกิน นี่ค่ะ กบอย่าด่ามาเด้อ กบเฮาก็ตัดขาตัดหางเพิ่นออก ตัดหัวตัดแขนตัดขาออกมาสับมุนๆ แล้วก็ยัดเข้าไป แต่ว่าปรุงเครื่องก่อนค่ะ ตำตะไคร้ กระเทียม หอมแดง บักพริกใส่ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันเลยกับไอ้แขนขากบที่เฮาสับมุนๆ น่ะนะ คุณจอมยุทธเพิ่นอยากกิน จอมยุทธนกเขา หรือจอมยุทธปังปอนนั่นล่ะ อยากกินยัดอั่วกบพะนะ โอ้ สรรหากินแต่เนาะบาดนี้ แต่งแนวยากให้แท้เนาะพะนะ <laughs> เอ้า เพิ่นเป็นผู้หาเงินเนาะ สั่งกะสั่งเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดตั๊ว กบแม่เพิ่นซื้อมา เอา เพลงคือว่าเข้าบาดนี้ ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ ดับไว้ก่อน โอ้ย เสียงเพลง ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่พริก หอมเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด เดี๋ยวใบมะกรูดซอยใส่ ยัดอั่วกบค่ะ ใบมะกรูด นี่ก็เนาะ นี่อยู่ดอก เก็บมาให้มื้อนั้นยังอยู่ดอก คือใบมะกรูด ยังก็ไปต่อยเอา ต้นสูง ต้นมะกรูดมันขึ้นสูงแล้ว นี่ให้ลูกปอนไปเอาหน่วยมันมาให้เฮ็ดพริกแกง ใบมันยังอยู่ จ้ะ ตำ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้า ค่ะ แล้วเราก็จะเอามายัด ยัดใส่ท้องมัน แล้วก็เอาไปตากแดด มื้อแลงก็ปิ้ง ใส่เกลือสักหน่อย ค่ะ เสร็จแล้ว ตอนเย็นมาดู มาดูปิ้งกบ ไส้อั่วกบ มื้อแลงปิ้งไส้อั่วกบ